ไปพูดคุยถึงหนึ่งทีมน้องใหม่ในศึกไทยลีก สองพันสิบเก้า ปีหน้าคือตราด เอฟ ซี นะครับหลังจากที่มีการแยกทางกับโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนที่พาทีมขึ้นมาได้นะ
ครับ อ่า
ก็ตอนนี้กำลังประชุมกันเลยเพื่อเตรียมหาเฮดโค้ชคนใหม่แล้วก็เหมือนจะมีกำหนดการมาแล้วว่าจะประกาศเมื่อไหร่
ครับ อือฮึ ใช่ครับก็จริงๆเนี่ยแยกทางกันเพราะว่าโค้ชโอ่งเนี่ยหมดสัญญา
ครับผม
นะครับแล้วก็น่าจะไปตบปากรับคำก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่ยังไม่รู้ว่าตราดจะได้ขึ้นชั้นหรือไม่ขึ้นชั้นนะครับกับต้นสังกัดใหม่ของโค้ชโอ่งนะครับก็ทำให้ต้องแยกจากกันไปนะครับก็ทำให้ตราดทีมน้องใหม่จากไทยลีกปีหน้าเนี่ยก็ต้องเร่งหาโค้ชคนใหม่นะครับเพราะว่าเชื่อว่าตราดขึ้นมาเนี่ยน่าจะยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ยังไม่พร้อม
อ่า ครับผม อ่า ครับ ครับ ใช่
ทำให้ต้องเตรียมการเริ่มต้นให้เร็วที่สุดนะครับก็คือการหาโค้ชก่อนเลยเพราะว่าพอได้โค้ชเนี่ย
ครับผม อ่า
พอรู้ว่าโค้ชเป็นใครโค้ชก็จะ
แล้วเตะ
หานักเตะ
ครับผม
อ่าแล้วก็ดูว่าจะต้องการใครบ้างใครยังอยู่บ้างต้องการใครมาเสริมจะเอาใครบ้างก็จะมีการพูดคุยกันนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยมาว่าแคนดิเดต
เป็นใคร
มีใครบ้าง
อ่าใช่
ที่จะมาเป็นโค้ชของตราดนะครับแต่ก็เชื่อว่า เร็วๆนี้เนี่ยจะรู้เพราะว่าทางบอร์ดบริหารของตราดเองก็ประกาศว่าวันที่ สิบห้า ตุลาคมเนี่ย
อ่า
น่าจะทราบกันแล้วว่า
ครับผม
จะได้ใครมาเป็นโค้ชซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะเป็นโค้ชไม่ใช่หน้าใหม่หรอกน่าจะเป็นโค้ชที่เราคุ้นๆชื่อกันอยู่นะครับแล้วก็คลุกคลีอยู่ในวงการฟุตบอลไทยโดยเฉพาะเคยเป็นโค้ชในไทยลีกแน่ๆ
น่าจะนี่แหละ ครับ อ่า
นะครับอาจจะเคยคุมทีมใหญ่อย่างหัวตารางด้วย
ครับผม
นะครับน่าจะมาเป็นโค้ชให้กับทีมตราดด้วย
โอ้โหน่าสนใจมากนะสำหรับตราด
อ่า
เอฟ ซี ขึ้นชั้นมาไทยลีกปีแรก
อือฮึ
ตอนนี้เนี่ยเรื่องโค้ชต้องจัดการให้เสร็จไวเพราะนักเตะเองเนี่ยตอนนี้ก็ผมว่าน่าจะมีการเตรียมการเสริมทัพไว้บ้างแล้วแหละ
ครับ ใช่ครับพอ
แล้วก็อีกหนึ่งส่วนสำคัญนะครับเขากำลังจะมีข่าวดีคือบริษัทไทยลีกจำกัดนะครับเตรียมออกขับ
อ่าฮะ ครับ อ่า
licensing ให้กับทีมตราด ที่มาเล่นบอลลีกสูงสุดในครั้งแรกของประวัติศาสตร์ของสโมสร
ครับ อือฮึ
เพียงแค่ปรับความสว่างของไฟสนามให้เป็น
อืม
หนึ่งพันสองร้อย
ใช่
ลักตามหลักเกณฑ์
ผมกำลังจะพูดต่อเลยถ้าเกิดได้โค้ชแล้วเนี่ย
อ่า ครับผม
ก็อย่าลืมในเรื่องของการปรับ กฎ ไม่ใช่ปรับกฎปรับในเรื่องของสโมสรเนี่ยให้มันได้มาตรฐานตามกฎของ
อ่า ครับ
เอ เอฟ ซี หรือว่ากฎของไทยลีกเพื่อที่จะแข่งขันในไทยลีกแล้วก็ได้สมบูรณ์แบบ
อ่า ครับผม
นะถึงแม้ว่าผลการแข่งขันหรือฟอร์มอาจจะ กระท่อนกระแท่นบ้างหรือดีบ้างนะครับแต่ในเรื่องของกฎระเบียบเนี่ยก็ต้องให้ผ่านด้วยถ้าเกิดไม่ผ่านหรือว่าอะไรที่ยังติดติดขัดขัดอยู่เนี่ยไทยลีกอาจจะไม่ยอมก็ได้
อ่า ครับผม โอ้โหน่าสนใจนะตอนนี้ก็แฟนบอลตราด
อ่า
เอฟ ซี ก็เอาใจช่วยทีมกันหน่อย
ครับ
ขึ้นมาไทยลีกปีหน้าเนี่ยต้องปรับเยอะพอสมควร
อือฮึ ใช่
ครับผม